กดผิด Come on ทำไงดีอะ ทำไงดีอะ ไม่ได้ตั้งใจจ้ะ ไม่ได้ตั้งใจจะจะไลฟ์แนวเนี้ย อ้าฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ คุณคือใคร กำลังจะกดลงแล้วอะ กดไลฟ์ผิดอะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ สวัสดีค่ะ กดไลฟ์ผิดไง แล้วมันกลายเป็นแนวนอนอะ ไม่ค่อย <laughs> พี่สวัสดี จะกดเป็นแนวตั้งแต่มันเป็นแนวนอน แนวนอนไม่ค่อยถนัด <laughs> ไม่ถนัดแนวนอน <laughs> หน้ามันอ้วน <laughs> ไปกดผิด เดี๋ยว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 เอาใหม่ กำลังจะลงอ่ะไม่ลงก็ได้ละไลฟ์แป๊บหนึ่งก็ได้ ขนาดแนวตั้งมันยังไม่ค่อยมีวิวเลย อันนี้แนวนอนก็จบกันไงเออแต่ไม่เป็นไร ตัวเองขึ้นตัวเองมากันแล้วไง โอเค โอเค ตามนั้นก็ได้ ลงไปเลย <laughs> ดูหน้าสิ โอ้ยชีวิต Hello John <laughs> I didn't mean I didn't mean to do this to myself. มันไม่มีอะไรมาก มันมีก็ไม่มีแค่ retouch ไง ทำให้หน้ามัน smooth ลงแค่นั้นเองไง แล้ววันนี้ไม่ได้ตั้ง And today I didn't have like a tripod too. So this is like awkward situation. สวัสดีทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ เราเอาสักสิบสองนาทีก็พอละมั้ง ก็ขนาดแนวนอน ก็ขนาดแนวนอนยังไม่มียังไม่มีวิวเลยไง กล้ามนักมวยอ่าเมื่อก่อนยก เมื่อก่อนยกเอ่อ ยกเวทนะ ปีที่แล้วอะไอตอนที่ยังไม่ได้ทำช่องอะ เวทอยู่นอกบ้านนะ ถ้า summer อะ เพราะไม่งั้นมันก็จะเละไง มันก็จะเละ คริสโตเฟอร์ชอบชอบ muscle ชอบชอบให้มีกล้าม แต่เดี๋ยวนี้เละเทะ <laughs> คางก็ออกพุงก็บวย อยู่บ้านพี่เชฟคนสองเอ้ยอย่าอย่าไปอ่าอ่าไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอ่าเหมือนกับเขาคนละอันนี้ไง <laughs> เขาได้เขาได้โปรโมท You're not been bed yet. Not yet. Not yet. I'm a teenage. We go to bed in the morning. <laughs> John, <laughs> I'm just kidding. กำลังจะนอนพอดี โอเค โอเค good night good night ไปนอนเลยไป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 นอนเลย I was gonna like I didn't know what's the button like uh you know horizon landscape. It was just it looks square. I'm just press it as a I I I just experiment. I was not thinking. ก็คือแบบว่ากดไปเล่นๆไม่ได้ไม่ได้คิดไงว่ามันเป็นการตั้งค่าทีนี้แม่งมันล็อกอ่ะเออมันล็อกจอให้มันเป็นแนวนอนไง You look like a teenage. Thank you thank you. สวัสดีคุณย่าน้องคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าค่ะน้องขึ้นน้องขึ้นผิดโหมดเนาะปกติมันก็จะไม่มีแบบว่าไม่มีดวงตาอยู่แล้ว <laughs> คุณย่าก็สวัสดีกับน้องอินก็น่าจะเป็นแอนนี่เนาะแอนนี่อินอเมริกานะคะชื่อแอนนี่ค่ะขอบคุณคุณย่านะจ๊ะไม่ไลฟ์นานหรอกไม่มีไม่มีอ่อขึ้นให้ขึ้นให้ช่องมันสะดุ้งสะดุ้งด้านเสลอขึ้นผิดอีก <laughs> อายหน้าตัวเองอายหน้าอายหน้าเราก็ไม่ได้เอาไอ้นี่ขาตั้งกล้องมาด้วยจะเอาไว้ตรงนี้ไงจะเอาไว้ตรงคอมไงอือหือโอเคงี้ได้ไหมอะได้ไหมอะอืมสังเกตดูอะถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าสังเกตดูถ้าสมมติว่ามันสิบสองสิบสองนาทีอะวิดีโอมันจะโอเคไงทีนี้เราก็จะไลฟ์ประมาณอย่างน้อยสิบสองนาทีดีไหมดีไหม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับ
hang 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 out กันเนาะ
วันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนากันในวันนี้เป็นเรื่องสำคัญนั่นก็คือสถานการณ์ของชายแดนไทยกัมพูชาสถานการณ์การสู้กัน
ช่วงเนี้ยจะแบบว่าจะดูข่าว
ซึ่ง มีมานับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
จะตามข่าวตลอด
และก็วันนี้
แล้วก็มันจะมี
เข้าสู่วันที่ สี่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
มันจะมีคลิปนั้นอะที่ที่ร้องเพลงชาติเนาะ
วันนี้เราจะไปโฟกัสกันในประเด็นหนึ่งที่สำคัญ
บนภูมะเขืออะโหยแบบน้ำ
นั่นก็คือประเด็นที่ภูมะเขือ ทำไมเราจึง
เราแบบว่ามันจุกเลยอะ
โฟกัสไปที่ภูมะเขือครับในวันนี้ก็เพราะว่าทางกองทัพไทย กองทัพของทหารไทย
แต่ตะกี้ก็เศร้าเหมือนกันตะกี้มีข่าว
ซึ่งก็ได้ประสานกำลังทุกเหล่าทัพ เป็นเอกภาพเป็นเอกฉันท์เป็นหนึ่งเดียว
ทหารที่ที่ที่เออจากไป
สามารถเข้ายึดพื้นที่ภูมะเขือ กลับคืนมาได้อย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เศร้าพ่อแม่
ที่เขมรลงจากภูมะเขือไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มัน มันแม่งแม่งอะ
แต่ประเด็นที่เราจะสังเคราะห์กันในวันนี้ท่านผู้ชมดูที่หน้าจอบอกจะขึ้นจอให้เห็นนะครับว่า
เรารู้ว่า
ประเด็นที่จะโฟกัสให้เห็นถึงนัยสำคัญของเรื่องของภูมะเขือ
เรารู้ว่าเขารู้ว่า
มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะมาก
เขาไม่สามารถสู้ไทยได้แต่ทำไมเขาทำ
หลายท่านทราบแล้วแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบวันนี้ผมจะขยายความให้ฟัง
อันเนี้ยน่าคิด
เฉพาะภาคหัวก็จะได้รู้แล้วว่าทหารไทยนี่กลืนเลือดมาสิบเจ็ดปี ถูกย้ำมาตลอดสิบเจ็ดปี อดทนอดกลั้นมาตลอดสิบเจ็ดปี มาวันนี้ ฟ้าเปิด
แต่ก็ตะเกีย
ข้างหลังบันดาล
มีมีคลิปที่เขาที่
ได้เกิดปฏิบัติการในหลังจากเสียงปืนแตกจากฝั่งกัมพูชา
เขาแจกไข่ต้มคนละลูกอะ
ข้างหลังตรงแท้ๆเพราะว่า ทางกัมพูชานั้นเขมร
เห็นแล้วก็สะเทือนใจอะ
ได้ยิงก่อน พอยิงก่อนเท่านั้น
นึกสงสารนะ
เหมือนกับเขื่อนแตกเลยครับท่านผู้ชม
เขาก็แบบ
เพราะว่าอัดอั้นมาสิบเจ็ดปีบัดนี้ยึดร้อยเปอร์เซ็นต์ภูมะเขือ
เหมือนกับไม่ได้แคร์กับประชาชนของตัวเองอะ
ที่เขมรลงเป็นที่เรียบร้อย
เสียเลือดเสียเนื้อ
ภูมะเขือนี่เฉพาะเดือนที่ผ่านมานั้น ผมเคยบอกท่านผู้ชมไปในช่องของทางแซดนิวส์หลายครั้งนะครับว่าเขมรเนี่ยขึ้นมาเกาะอยู่บริเวณภูมะเขือเนี่ยขึ้นมาปีนเขาขึ้นมาขึ้นสลิงขึ้นมาทำบันไดขึ้นมา
แล้วของเราก็คือแล้วเขาก็คือแบบ เหมือน ตั้งใจตั้งใจทำร้ายประชาชนเราด้วย
แล้วก็มาอยู่บนเขาอยู่บนภูมะเขือสามสิบกว่าจุดเฉพาะเดือนที่แล้วเดือนมิถุนายนสามสิบ
เหมือนกับเล่นแบบ ไม่ได้ตามกติกาเนาะ
กว่าจุดท่านผู้ชม
I'm just
แต่บัดนี้
I I've been watching closely
อธิปไตยนี้เป็นของไทยโดยสมบูรณ์ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่กองทัพไทยเราได้ยึดถือเอาไว้
the conflict Thai border Thai and Cambodia
ร้อยเปอร์เซ็นต์เฉพาะในเดือนนี้
ถึงสิบสองนาทียัง
สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่า
เฮ้ยเราไม่เห็นไอ้นี้แล้วอะเราไม่เห็นคอมเมนต์แล้วอะ
ยังไงก็ตามที หลังจากที่มีความพยายามคือเรื่องนี้เนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
หลายสิบเป็นที่มีการปะทะกันแล้วก็ไทยเราก็พยายามที่จะผลักดันทีมเขมรลงนะไปให้หมดนั้นก็เรียกว่าสู้กันมาตั้งแต่อย่างหนักเลยตั้งแต่วันที่
อื
ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ม
กลางคืนก็สู้ต่อเนื่องกันถึงรุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบหก ก็คือรุ่งเช้าของเมื่อวาน ตีสามครึ่งนี่บอกว่าหนักเลยปะทะกันหนักนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามทีในท้ายที่สุด ทหารไทยเราก็ได้เข้าปะทะแล้วก็ผลักดัน ทหารของเขมรให้ลงจากภูได้สำเร็จอย่างสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อเห็นละเห็นละ
นะถือว่าเป็นการเข้าคุมพื้นที่
อ๋อไม่มีมีมีโคค่ายานเลย
ในรอบสิบเจ็ดปี นับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชมถือเป็นการทวงคืนศักดิ์ศรี
เออแต่ว่ามันไม่ค่อยถ้าในผ้าแนวนอนแบบนี้นะ
ของทหารไทย
เราก็ได้แค่หน้าโชว์หน้าอ้วนๆคางแบบว่าออกๆแค่นั้นแหละ
ทวงคืนศักดิ์ศรีของคนไทย เพราะว่า ทหารกัมพูชาเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหม
ชมน้องโคอ๋องั้นก็ชมไป
เข้ามายึดพื้นที่
เออ
บริเวณปลายภูมะเขือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ตามสบาย
แล้วก็ใช้เป็นฐานที่มั่นมาอย่างยาวนาน แต่ในที่สุดแล้วณวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมาทหารก็ทหารไทยก็สามารถขับไล่ทหารกัมพูชาออกไปจากพื้นที่ได้ทั้งหมด
โอ้ยอันนี้เอ้ย มันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรโดดเด่นไง ชมไป
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์ปักธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูมะเขือในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีท่านผู้ชม ก็นี่ฮะธงชาติไทย
แต่เขาก็พยายามแบบตีกลับอยู่เด้อ
ขึ้นสู่ยอดเสาที่ปลายภูมะเขือ เมื่อวานนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที
พี่น้องคนไทยก็
นี่เป็นภาพที่ เป็นความภาคภูมิใจในรอบ สิบเจ็ด ปี ที่ทหารได้ทวงคืนศักดิ์ศรีทหารไทยได้ เอาคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยมาอย่างสมบูรณ์ แล้วเดี๋ยวจะมีเพลงชาติไทยที่ทางพี่น้องทหารหาญได้
อันเนี้ยจุกอกเลย
ร่วมกันร้องสำหรับธงชาติผืนนี้ที่ปักอยู่บนยอดของภูมะเขือนี้นะครับฟังแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ
ครั้งแรกอะที่ฟังอะน้ำตาไหล
จะไหลครับ เพราะว่าที่ผ่านมานั้น ผมรู้ว่าในท้ายที่สุดในวันนี้
<laughs> เห็นอันนั้นนะเห็นคลิปนั้นใน Facebook
สิ่งที่ทหารไทยได้ ถูกหยามมาความกลัวเขมรอะไรต่างๆเหล่านี้
ที่ร้องเพลงที่เพลงชาติบน
ในท้ายที่สุด ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องสภาพจำยอมถูกมัดมืออยู่ทำอะไรไม่ได้บัดนี้เมื่อเขื่อนแตก
เอ้ยไม่ใช่สิ
เสียงปืนนัดแรกแตกจากฝั่งเขมร
อยู่ ช
ทหาร่
องอะไรเนาะ
โดยเฉพาะสามเหล่าทัพนั้นไม่ว่าจะทัพบกทัพเรืออากาศหรือแม้กระทั่งเหล่าอื่นๆในส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึง
ในทีวีนี้แหละ เออในในคลิปนี้แหละ
กองทัพไทยกองบัญชาการกองทัพไทยผมก็เชื่อว่าพวกเขานั้นได้มีหัวจิตหัวใจอันเดียวกันตั้งแต่ต้นแล้วก็รู้ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวลงละไม่มีอะไรมากมายเก็บไว้สั้นๆ Are you heavy
จะต้องผลักดันพวกเขมรให้ออกจากแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ของประเทศไทยไปให้ได้ เพราะเขมรนั้นอ้างหนึ่งต่อสองแสนจึงได้พยายามมายึดภู
อะไรเนี่ย อ่า Annie
มะเขือแต่บัดนี้เราทำได้สำเร็จแล้วธงชาติไทย
Hey, hi Annie, I'm okay.
ไพเราะมาก
Um wait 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 wait
น้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีนี้จะไหลเอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ฟัง
the for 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 whatever reason
ตอนได้ ร้องเพลงชาติ
this mode um I don't see much of um
และบนเวทีแห่งนี้ แล้วก็เสียงประสาน ไม่มีเสียงต่ำเสียงสูงให้ร้องจริงๆในเวที
อ๋อโอเค there it is
เดี๋ยวจะให้ฟังในช่วงท้ายนะครับทีนี้กลับมาตรงประเด็นนี้ท่านผู้ชม
โอเคโอเคเดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค
ที่เข้ามาว่ากันถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าเพราะว่ามันมีนัยสำคัญที่
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์ก่อนตะกี้สวัสดีพี่ I love you นะคะขอบคุณแอนนี่ค่ะ
อยู่ในประเด็นนี้มากมายหลายเรื่องด้วยกัน
กำลังจะนอนโอเคตามสบายเลยป่ะเดี๋ยวก็นอนเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปอาบน้ำก่อน
เราจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ ว่ามันมีนัยยะอะไรที่ซ่อนอยู่ ชัยชนะของทหารไทยในครั้งนี้
แอปแอปแอปอะไรนะสักอย่างหนึ่งเนาะ
ทำกลางความอัดอั้นตันใจ สิบเอ็ดปีเต็มรู้ได้ยังไงว่าสิบเอ็ดปีเต็มอัดอั้นตันใจก็เพราะว่า
What happened?
บัดนี้พวกเขา
I would just go on the uh, long uh the
รู้หน้าที่และก็รู้ ว่าต้องขีด เส้น แผนปฏิบัติการนั้นเราเห็นมาหมดแล้วว่าแผนปฏิบัติการที่
the wrong um
ทางทหารของไทยนั้นได้ปฏิบัติมาก็คือหนึ่งต่อห้าหมื่น
setting.
เขาคืนให้หมด
I was gonna go for portrait
เราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเขาจะเอา หนึ่งต่อห้าหมื่นคืนให้หมดใช่หรือไม่
and I was just like
แต่ก็จนกระทั่งถึง
not thinking. My hand just pressed
เมื่อวาน ชัดเจนมาก
uh
ว่ากองทัพของไทยนั้นได้ ประสานหนึ่งเดียวยึดคืนให้หมด
landscape mode by accident.
ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น
I'm regretted it because look at my shin.
นะฮะ การสู้ รบที่ปะทะกัน
I got like fat shin.
ผมจะย้อนให้ฟังนะครับท่านผู้ชมปะทุกันมาตั้งแต่โน่นครับตั้งแต่
<laughs> And I
ปี
and Annie make fun of my
พันห้าร้อยห้าสิบ
my arm.
เริ่มต้นย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดภูมะเขือนี่เป็นประเด็นร้อนตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> Not in bed yet, not yet.
เพราะว่า มันมีปัญหาเรื่องที่เขมรเนี่ยนะครับก็ไป
Yeah. ไปไปไปต่อไปเลยมาแล้วไปต่อเลยเนี่ย
ขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร เป็นมรดกโลกแต่ถูกฝังเก็บไว้แต่แต่
You look like a teenage. Thank you.
ก็ไทยก็ส่งไปเรื่อย
สวัสดีคุณย่านะคะ สวัสดีย่าน้องคุณนะคะ
เขมรก็ขอกำหนดพื้นที่ สี่สิบหก ตารางกิโลเมตรของปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นสิ่งที่พบเขมรก็อ้างไปถึงภูมะเขือ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะย่าจ๋า อายทำไมสวยออกโอ้ย
Any pizza with any toppings for just nine ninety-nine online.
ขอบคุณขอบคุณสติกเกอร์ที่ ช่วยดันไลฟ์นะ
Try the Domino's viral pizza or even the new one.
คะ โอ้ไลฟ์ แป๊บเดียวได้ละสิบสองนาที
What would you like to make disappear?
กำลังคิดอยู่ว่าจะไลฟ์ไหม คือเราไม่ได้ไม่ ได้ทำอาหารไม่
Call one eight hundred got junk.
ได้อะไรไง แล้วก็ จะกิน
Getting ready for my favorite festival of the year and starting the weekend off with my Coach Terry shoulder bag.
จะจะกินวันนี้ กินพิซซ่านะก็ไม่ ค่อยชิ้นเดียวก็จอดแล้วอะ
Coach bags are always perfect and timeless. Had such a fun night and Can't wait to keep using it. Coach Terry back this Sunday.
น้องคน ไทยเขาเชิญร้องเพลงที่ซานฟราน อ๋อ จริงดิ ร้องเพลงชาติเหรอคะ
Jesse, Jesse, we're okay.
น้องร้องเพลงเพราะมากๆ อ๋อ โอเค โอเค
Saying, Eric,
โอเคค่ะ ขอบคุณย่านะคะ ขอบคุณแอนนี่ ขอบคุณพี่ I love you แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนเนาะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาที่มาย้อนหลังให้ด้วยนะคะ Thank you all for watching. Thanks every subscriber and a new subscriber and everyone for tuning in, and I appreciate your like, share, subscribe and every type of support. ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ Good night from America นะคะ Good night ฝั่งไทยเนาะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปละ ไปง่ายๆแบบนี้แหละ ด้นสดแล้วก็ไม่มีไม่มี topic ด้วย <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาเนาะ ขอบคุณทั้งห้าท่านค่ะ อย่างนี้แหละ
ภูมะเขือนี่ที่แก้
ถ้าถ้าแบบแนวนอนเนี่ย
เขาทวิ นะครับ
ก็คือแบบว่า
ทีนี้ พอเขมรนี่อ้างเข้ามาก็นับตั้งแต่นั้นก็สร้างปัญหามาเรื่อยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเขมรก็ลุกเข้ามาใน
เวลาลงอ่ะวิวมันก็จะแบบ จากที่ สองช่องเลยเนาะ
พยายามที่จะเข้ามายอดภูมะเขือ
ค่าการเข้าถึงมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ไม่ค่อยมีลมบนไม่ค่อยมีอะไรไงวิวมันแบบว่า
ไทยแล้วก็ที่ว่าก็ไม่ยอมไม่ยอมเพราะเป็นอธิปไตยของไทย แต่ว่าในท้ายที่สุด
น่าตกใจมากๆแล้ว
ก็เหมือนกับว่า มันมีอะไร
ยิ่งแบบ
มัดมือ
landscape อะค่ะ
มี
มันไม่ มันไม่มีวิวเลยไงแล้วมันก็จะไปกันใหญ่เนาะมันไม่มีกำลังใจ
เรื่องที่ทำให้ทหารไม่ได้สามารถที่จะปฏิบัติการได้ก็กลายเป็นว่าทำให้ทหารเขมรนี่มาตั้งเป็นฐานทหารถาวรอีกต่างหาก
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
นะครับ นอกจากตั้งฐานถาวรอยู่บนภูมะเขือแล้วก็ยังสร้างบันไดสร้างกระเช้าขึ้นมาบนภู
อืม
ก็นี่มันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าถ้าหลักสันปันน้ำนี่มันปีนเขาขึ้นมาเออ อยู่ข้างล่างมันเก็บเขมรก็อยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยฮะทำกระเช้าทำบันไดอะไรต่างๆขึ้นมาที่ดูสินะครับส่วนหนึ่งนี่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเพราะเป็นเพราะ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม
แนวนอนวิวน้อยใช่ใช่อันอันนี้รู้เหมือนกันแต่
นะครับ ในอันที่จริงเอ็ม โอ ยูสองห้าสี่สามเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายเรื่องแต่มันก็เป็นข้อที่เหมือนกับมัดมือทหารอยู่หลายเรื่องนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเข้ามาว่ากันในทีหลังก็แล้วกันนะครับแต่ว่า
น้องกดพลาด ย่าจ๋า น้องกดพลาดตะกี้
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมา
เราคิดว่าไอ้อันนี้มันอะไรวะเราก็ไปแอบกด
จนกระทั่งถึง ก่อนที่เขื่อนจะแตกเนี่ยก่อนที่เราจะยึดคืนทั้งหมดเนี่ยนะครับก็รัฐบาลไทยก็ประท้วง
แล้วพอตั้งเขาว่าอ๋อถึงบางอ้อ <laughs> บ๊ายบายค่ะไปละ
หกร้อยครั้งห้าหกร้อยครั้งทั้งระดับการทูตทั้งระดับกองทัพมีหนังสือผ่านช่องทางต่างๆไปมาก